สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel สดชนหนักป้อมเพชรมั่นใจต้านแกร่ง ยอดเหล็กเพชร ถ้าเป็นนวมเล็กใครก็ร่วงได้ ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง at พี วาย สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สอง สี่ ป้อมเพชร พานทองยิมกำปั้นขาลุยวัย ยี่สิบหก ปีจากบุรีรัมย์ประกาศอยากลองยืนแลกอาวุธหนักกับรุ่นพี่ฝีมือแกร่งอย่างยอดเหล็กเพชร อ.อัจฉริยะมวยสายแข็งวัย สามสิบ ปีจากร้อยเอ็ดแบบไม่มีเกรงกลัว พร้อมโชว์สุดฝีมือในการชกรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์เป็นครั้งที่สอง ขึ้นไปคู่เอกศึกวันลุมพินี หนึ่งร้อยยี่สิบ ที่จะเปิดฉากขึ้นณสนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทราในวันศุกร์ที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ ล่าสุดป้อมเพชรต้องเจอบททดสอบครั้งสำคัญเมื่อตัดสินใจขยับมาชกพิกัดใหม่รุ่นฟลายเวทเป็นครั้งแรกในรายการทั้งที่ก่อนหน้านั้นเพิ่งแพ้มาสองไฟต์ติดกันก่อนโชว์ฟอร์มเยี่ยมปิดเกมน็อกยกสองผึ้งหลวงบ้านรัมบ้าได้แบบเด็ดขาดในศึกวันลุมพินี หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เมื่อวันที่ หก มิถุนายนที่ผ่านมาพร้อมรับโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาทเป็นก้อนที่สี่ รวมเป็นเงิน หนึ่งล้านสี่แสน บาทไม่รวมค่าตัวแสดงให้เห็นชัดเจนว่าพร้อมไปต่อในรุ่นนี้ได้แบบไม่มีปัญหา นัดต่อไปป้อมเพชรต้องเจอกับบททดสอบสุดหินอย่างยอดเหล็กเพชรนักชกรุ่นพี่ที่ตนยกให้เป็นไอดอลและเห็นความเก่งกาจมาตั้งแต่สมัยชกมวยห้ายกซึ่งนักสู้เจ้าของฉายาจอมทำลายล้างขึ้นชื่อทั้งในความแข็งแรงมีลูกอึดทนและออกอาวุธได้หนักมากแต่ตนได้เตรียมอาวุธครบมือมาสู้เพื่อเป้าหมายอยากเก็บชัยต่อเนื่องให้จงได้ ผมจะพิสูจน์ความหนักของยอดเหล็กเพชรอย่างเต็มที่ด้วยการยืนสู้กันให้ครบสามยกไปเลยเพื่อเช็คสภาพร่างกายไปในตัวถ้าผมทนอาวุธเขาได้ก็คิดว่าเจอกับคนอื่นคงไม่เท่าไหร่แล้วครับผมพร้อมใช้ความคล่องตัวที่มีมากกว่าเข้าไปสู้ซึ่งน่าจะช่วยให้หลบหลีกอาวุธของเขาได้แล้วค่อยอาศัยชิงจังหวะตอบโต้กลับไปซึ่งผมทำได้พระจันฉายพีเคสัญชัยมาช่วยติวเข้มเรื่องป้องกันตัวและแนะนำเรื่องจังหวะการออกอาวุธให้ด้วยพร้อมย้ำเตือนว่าอย่าประมาทเด็ดขาดและถ้าผมสามารถเอาชนะเขาได้จะยิ่งช่วยทำให้ผมมีชื่อเสียงขึ้นอีกครับการเจอกันในศึกวันลุมพินีที่ต่อสู้กันด้วยนวมเล็กน่าจะมีส่วนทำให้เกมการชกออกมาน่าตื่นเต้นและสูสีมากขึ้นเพราะไม่ว่าใครก็มีโอกาสที่จะโดนแล้วร่วงลงไปได้เหมือนกันผมมั่นใจว่ามีจังหวะปล่อยหมัดที่แม่นยำถ้าทำเข้าเป้าได้ก่อนก็มีลุ้นเก็บชัยชนะได้ครับ แฟนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคู่นี้มองว่าใครจะเป็นผู้ชนะร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับอย่าลืมติดตามข่าวสารความคืบหน้าของวันได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ